พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณก๊อฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัส
คุณก๊อฟอายุเท่าไหร่คะ
สามสิบเจ็ดปีครับ
ครับ
คุณก๊อฟวันนี้มีอะไรเอ่ย
คือเรื่องของผมอะผมมั่นกับน้องคนหนึ่งและคราวเนี้ยน้องเขาเป็นคนที่สังคมไม่ค่อยมีเอาแต่ใจแล้วก็เริ่มมาลามเข้าเรื่องงานของผมที่ผมเป็นช่างภาพ
ครับ เกิดอะไรขึ้น
คบ
ใช่
น้องน้องอายุเท่าไหร่คะ
น้องอายุยี่สิบสี่ครับซึ่งเด็กพอสมควร
อืม
คบกันมานานเท่าไหร่แล้วคะ
เอ่อคบกันมาหนึ่งปีครับแล้วก็มั่นมาเพิ่งครบปีเมื่อวันที่สิบมีนาที่ผ่านมานี่เองครับ
ครบครบเท่าไหร่นะหนึ่ง
เออ
คบมา
ปี
หนึ่งปี
หนึ่งปีแล้วก็มั่นมาเพิ่งคบปีก็แสดงว่าสองปีป่ะคะทั้งหมด
ใช่ ใช่ครับผม
สองปีแล้วก่อนมั่นหมายถึงว่าเขาเขาแสดงความเป็นตัวตนที่เอาแต่ใจไม่เคยอะไรเงี้ยมาตั้งแต่แรกป่ะคะ
แรกๆงี่เง่ายัง
แรกๆมีนิดหนึ่งครับยังไม่ได้ฉายแสงเยอะเท่าไหร่
เช่น เช่นอะไรคือ หึงหวง
ใช่ครับหึงหวงเป็นอารมณ์ที่หึงหวงแรงมากแม้แต่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เขาก็จะตัดเพื่อนให้เลยมองปุ๊บอ่ะไม่ชอบละเขาตัดเพื่อนเลย
อืม
ตัดแทนเราถูกไหมคะกดอันแทนเรา
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ่า
โห
ฮะ
ซึ่งคุณเอ่อคุณก๊อฟเป็นตากล้องเพราะฉะนั้นก็ต้องมีแบบเป็น friend กับนางแบบต่างๆอ่า
ใช่ครับซึ่งเอ่อถ้าให้ผมพูดก็คือช่วงระหว่างที่ผมเริ่มทำงานเริ่มมั่นกับน้องเขาเนี่ยแล้วก็ทำงานไปด้วยผมตัดเรื่องการถ่ายรูปเล่นการเก็บ port
อืม
ตัดทุกอย่างเพื่อเขาแล้วก็รับแต่งานถ่ายภาพอย่างเดียว
อ่า
อะไรที่เป็นถ่ายเล่นเก็บ port อะไรอย่างเงี้ยผมผมไม่ได้รับเลย
อ่า
ทำไมถามได้ไหมคะโทษทีทำไมคุณก๊อฟถึงตัดสินใจมั่นเลยคะ
ใช่ครับ
เออ
สองปี
คือด้วยว่าอ่ะน้องเขาก็หน้าตาดีผมก็อายุเยอะแล้วมันก็เลยบอกว่ากลายเป็นว่าเออโอเคแหละเราก็ควรที่จะมีครอบครัวละถ้าช้ากว่านี้ก็คงไม่ไม่รู้ว่าจะไปเริ่มต้นกับชีวิตครอบครัวตอนไหน
ครับ
แล้วพี่ก๊อฟมีอะไรแบบเจ้าชู้ไหมที่ทำให้เขารู้สึกหึงหรือเราเคยไปทำอะไรผิดพลาดไหมที่ทำให้เขาไม่ไว้ใจเรา
คือถ้าก่อนหน้าที่จะเริ่มคบกับเขาอ่ะเออผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้เล่นกับทุกคนไปหมดเพราะผมเป็นคนที่ friendly เริ่มคบกับน้องเขาปั๊บมันก็กลายเป็นว่าน้องเขาเหมือนกับว่ามองมองเห็นว่าช่างภาพเนี่ยมันเชิงเจ้าชู้กันทุกคนอยู่แล้วอ่ะอันนี้ผมไม่รู้นะว่าจะเจ้าชู้ทุกคนไหมแต่มันจะเป็นลักษณะนั้นผมก็โอเคถ้าความเชื่อใจเต็มที่ว่ารับงานคุยกับใครผมให้เขาดูได้เต็มที่เช็คโทรศัพท์ได้ทุกอย่าง
อ่า
ซึ่งก็ไม่เคยเกิดเรื่อง
อืม
อะไรพวกนี้เลย
อืม
จนกระทั่ง
ครับ มันเริ่มที่จะแบบเอ้ย เรื่องงานอย่างเงี้ย
อืม
เวลาที่ผมจะต้องออกไปทำงานเนี่ยผมต้องคอยรายงานเขาตลอดแล้วผมก็ขนาดนี้ละผมก็รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก
อืม
หรืออาจจะเป็นเพราะผมผิดเองก็ได้ผมก็คอยรายงานเขาแต่เวลาที่ถ่ายงานเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
ผมก็ไม่ได้ทักบอกเขาเขาก็บอกว่าเอ้ยทำไมยูถ่ายงานเสร็จแล้วไม่ทักบอกเลยวะผมก็เลยแบบอู้ก็นั่งขอนั่งแป๊บไปนั่งพักสักแป๊บนึงได้ไหมนั่งพักสักแป๊บนึงเสร็จเดี๋ยวเราก็ทักหาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเป็นทุกครั้งมาตลอด เขาจะ ประมาณว่ากลัวว่าผมอ่ะจะไปจีบลูกค้า ไปคุยกับลูกค้าเกินกว่าที่ เป็นช่างภาพกับลูกค้ากันผมก็คอยแต่บอกเขาว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็เช็คเช็คได้ตลอดทุกครั้งเนี่ยก็เช็คดูมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเขาก็จะพูดเสมอว่า แล้วจะรอให้มันเกิดขึ้นหรอ
อืม
ผมก็เลยคิดในใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นวะมันก็ไม่มีอะไรนี่แล้วก็ทะเลาะกันเพราะเหตุผลเนี่ยมาตลอดทุกครั้งทั้งที่ตอบแชทช้าเอ่ยเพราะว่าผมทำงานอยู่ไม่พอผมทำงานเสร็จปุ๊บก็ไม่ทักบอกเขาอะไรนู่นนี่นั่นพอทะเลาะกันก็จะมีคำพูดนี้ขึ้นมาว่า ไม่เคยชอบหรอกนะที่เธอถ่ายรูปและเหตุผลเนี้ยกลายเป็นว่าไปทะเลาะกับที่บ้านผมเพราะตัวน้องเขาว่าอยากจะไปทำงานต่างจังหวัดผมเลยให้เขาไปคุยกับพ่อแม่ผมเพราะว่าช่วงก่อนที่เขาจะไปทำงานต่างจังหวัดเนี่ย
อืม
เขาทำงานกับที่บ้านผมด้วย
อืม
บ้านผมก็เป็นร้านขายของธรรมดาทำงานธุรกิจส่วนตัวแล้วเขาก็ไปช่วยที่บ้าน
ครับ
เขาก็เลยไปคุยไปคุยเสร็จปั๊บก็ทะเลาะกับพ่อแม่ผมก็มีคำขาดว่าถ้าอยากจะให้หนูทำงานที่บ้านนี้ต่อต้องให้ผมอะเลิกถ่ายรูป
อ่ะแล้วให้เราทำอะไรอะ
แล้วเราจะเราจะทำอะไรกินคะ
มาขายของด้วย
นั่นแหละผมก็เลยบอกว่าแล้วจะทำอะไรกินหรอคือเงินเงินงานที่บ้านผมก็ทำด้วยแต่เงินจำนวนที่ได้มาจากการถ่ายรูปมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับต่อเดือน
อืม อืม อ่า
อ่า
อ่าเข้าใจ
ค่ะ
ใช่
อืม
กลายเป็นว่าเขาเลือกที่จะไปทำงานต่างจังหวัด
เพื่อ
นั่นแหละแล้วไม่ได้ทำงานนะครับช่วงแรกคือไปทดลองงานด้วยสามเดือนผม support เขาทุกอย่างค่าหอพักค่ากินค่าซื้อนู่นซื้อนี่จิปาถะของเขาทุกอย่าง
เอ่อขอขอโทษนะฮะเขาเลือกไปทำงานต่างจังหวัด เพราะมีโอกาสเข้ามาถูกไหมฮะไม่ใช่ว่าเอ่อจะไม่ทำงานในจังหวัดที่อยู่
ไป
เขาแค่ได้รับโอกาสต่างจังหวัดเข้ามาหรือว่าอะไร
คือถ้าผม ใช่ครับเอ่อเขาเลือกที่จะไปเขาสมัครไปเลย
ทำไมเราไม่ทำงานใกล้ๆกันนะ
ผมว่าผมก็เคยแนะนำว่าทำงานที่บ้านไหมทำงานที่นี่ก็ได้หรือว่าถ้าไม่ทำงานที่บ้านทำงานข้างนอกก็ได้ถ้าอยู่ในจังหวัดเดียวกันเพราะเวลาเสร็จปุ๊บ
เออ
อืม
จะได้กลับบ้านมาเจอกันมันยังเป็นคำว่าครอบครัว
เออ ใช่แล้วเขาว่าไงอ่ะ
อืม
เขาก็ไม่ฉันอยากจะไปถ้าอยู่จะอยากให้ฉันอยู่คืออยู่ต้องเลิกถ่ายรูป
ก็คือเป็นเป็นใช่เป็นเป็นเงื่อนไข
อาน่าจะประชดแหละ ประชด
เหรอ
ใช่นะ
อืม
ผมคิดว่าเป็นเงื่อนไขหนึ่ง
บังคับ อืม
แล้วก็อืมก็แล้วก็พูดไปแล้วด้วยถ้ากลับคำก็จะก็จะไม่
บังคับหักหามเลย
fierce ไง
อืม
แล้วสุดท้ายเขาก็ไปทดลองงานอยู่จริง
จริง
ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นทดลองงานเสร็จสามเดือนผมบอกว่าให้กลับมาขายของหน้าบ้านก็ได้หน้าตรงเนี้ยมันมีร้านขายของเพราะเขาก็ทำเกี่ยวกับพวกคาเฟ่เป็น
ๆอืม ครับ
เขาก็ไม่เขาบอกว่าหมด passion แล้วไม่อยากทำ
อืม
ซึ่งในใจผมคิดว่าคงไม่ใช่หรอกเพราะว่าคงไม่กล้ามาเจอหน้าพ่อแม่ผม
ๆอืมเพราะว่าทะเลาะกันไปแล้ว
อ๋อ แผงฤทธิ์ไว้
แล้วแล้วตอนที่ทะเลาะกันเนี่ย
ใช่
มันเป็นความผิดของใคร ที่เขาทะเลาะกับพ่อแม่ด้วยเรื่องอะไร พ่อแม่
ก็เรื่องที่ว่าเขาจะขอไปทำงานต่างจังหวัดนี่แหละ
แล้วยังไงพ่อแม่เราไม่ให้ไป
พ่อแม่ไม่อยากให้ไปเพราะอยากให้ทำงานอยู่ใกล้ๆก็ได้ต่อให้ไม่ทำงานที่บ้านก็ออกไปทำงานในละแวกนั้นก็ได้แล้วก็กลับบ้านมาเจอครอบครัวกลายเป็นว่าเขาก็เป็นคนดื้อ
อืม
อื
เขาเป็นคนเอาแต่ใจว่าฉันอยากทำอย่างเงี้ยฉันมีโกมีเส้นชัยไว้อย่างเงี้ยฉันต้องไปอย่างนี้ให้ได้
ม
ตอนนี้เขายังทำงานต่างจังหวัดอยู่ไหมฮะ
ก็ไปไกลกว่าเดิมอีกครับ
ฮะไปไหนฮะ
ไปไหนอีกอะ
เอ่อพูดง่ายๆว่าตอนแรกเขาเอ่อฝึกงานกับอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งอยู่ในจังหวัดขอนแก่น
ครับ
ค่ะ
แล้วคราวนี้ก็ไปสมัครกับอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งที่โคราชนะตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่โคราชอยู่ครับ
อ๋อขยับไปอีก
แล้วได้เงินเดือนไหม
พยายามไปได้ครับที่สองนี้ได้เงินเดือน
อืม
แล้วแล้วพออยู่ห่างกันอย่างนี้เขายิ่งไม่ขี้หึงขี้หวงเหรอคะ
อืม
ช่วงแรกๆที่ห่วงหนักมากกว่าเดิมอีกครับ
อืมเพราะมันไม่เห็นกันไง
ใช่
ใช่ครับป้าม้าผมบอกตลอดนะว่าเธอไม่ไว้ใจลูกฉันอย่างเงี้ยแล้วเธอไปทำงานข้างนอกอ่ะฉันไว้ใจลูกชายฉันอ่ะฉันไว้ใจเธอได้หรือเปล่า
อ่า
อ้าวอ้
ยังไงแล้วไงแล้วเขาตอบว่าอะไร
อืม
าว
เขาก็ตอบว่าก็เชื่อใจได้สิผมไม่เคยผมไม่เช็คไม่อะไรในมือถือเขานะสักอย่างผมไม่เช็คเพราะผมอยู่ผมคิดว่าการมีชีวิตครอบครัวไม่ใช่ว่าตึงเกินหรือหย่อนเกินพอดีพอดีเถอะเชื่อใจกันแล้วเวลาทะเลาะกันทุกครั้งไม่ไม่เคยมีมือที่สามเข้ามานะครับผมบอกได้ตรงนี้เลย
ก็คือระแวงไปเองงอนไปเองหึงไปเอง
ถูก ผมก็คิดว่ามันเป็นวุฒิภาวะของน้องเขาที่ยังอายุเด็กอยู่
ยี่สิบห้ายี่สิบสี่
จะดีขึ้นไหมคะคิดว่าคุณก๊อฟ
มีคนบอกผมนะว่าอดทนรอได้ไหมโอ้อีกกี่ปีอ่ะ
เออ
ไม่การันตีนะถูกไหม
ไม่การันตีจริงๆ
มัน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 
ใช่ ไม่บางคนก็ขัดเกลาได้นะ
บางคนเกลาได้บางคนไม่การันตีนะ
ใช่แต่บางคนก็คือก็ทำใจไปเถอะก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดกาล
ใช่ใช่ ถูกต้องเออขออนุญาตถามครับเขาตอนที่เจอกันเนี่ยเขาก็เป็นนางแบบให้ถ่ายอะไรอย่างงี้ป่ะไม่เลย
ไม่ครับเขาเป็นเขาเป็นบาริสต้าอยู่แล้วผมไปขอรูปถ่ายรูปเขา
อ่า
นี่ไง เจอละ
อะไรอ่ะ
ก็นี่วิธีการ
ก็มันเริ่มจาก
อ่
เข้าหาไง
มันเริ่มจากนี้ก็อาจจะมีแบบ
า
มีวิธีการเข้าหาคุณก๊อฟใช้วิธีการนี้เข้าหาเขาแล้วก็ตกลงปรงใจกันเขาก็อ้าว
คือแรก แรกๆผมก็ไม่ได้จีบเขาหรอกแต่ก็คุยไปคุยมาคุยไปคุยมาจนคลิกแล้วก็เริ่มคบ
นั่นแหละ นั่นแหละ
แล้วแล้วอะไร
แต่ทีนี้คุณก๊อฟก็เคลียร์ให้ทุกอย่างนะเช็คนู่นเช็คนี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็
ถูกต้อง
เหลือแต่ไปถ่ายพระประธานอ่ะตอนเนี้
ใช่
อันนี้ก็เ
ย
อืม
หลือดีกรีความงี่เง่าของแต่ละคนแล้วแต่มันมีปมอยู่
แล้วยังไงคะมั่นแล้วจะแต่งงานกันเมื่อไหร่
แล้วคือยังไงถ้าจะแต่ง
เออจะแต่งงานกันเมื่อไหร่คะ
จะแต่งแล้วอยู่ได้ไหมอย่างเงี้ย
อืม
คือตอนแรกที่มั่นกันเสร็จปุ๊บก็อยากจะจดทะเบียนนู่นนี่นั่นแต่ผมแบบว่าอ่ะลองให้อยู่ด้วยกันสักก่อนปีหนึ่งก็ได้
อืม
ครบรอบวันมั่นซึ่งผ่านมาเมื่อวันที่สิบมีนานี่แหละอยู่จนถึงช่วงนั้นก่อนถ้าอยู่กันได้อยู่กันจริงผมจะแต่งงานตามพิธีบ้านของผมมาแหละ
อืม
แต่คราวนี้ก็กลายเป็นว่า
แล้ว ไม่ได้อยู่
ผมวันสุดท้ายที่มันขาดสะบั้นเลยก็คือความงี่เง่าของน้องเขาอะ
อืม
ผมออกจากบ้านไปถ่ายงานแต่เช้าไปถ่ายบัณฑิตที่เขาจบอะครับแล้วคราวนี้ผมไปถึงนั่นปั๊บผมบอกแชทบอกเขานะว่าณตอนนั้นเขาอยู่ที่ต่างจังหวัดนะไม่ได้อยู่ด้วยกัน
นะฮะ ครับ
อืม
ทักแชทบอกเขาว่าอ่ะออกจากบ้านแล้ว
อืม
แล้วพอไปถึงที่นั่นผมก็โทรหาลูกค้าว่าถึงแล้วครับ
อืม
แล้วก็ถ่ายงานเลย
อืม
เขาทักมาแชทบอกผมว่าทำไมถึงหน้างานแล้วไม่บอก
อืม
กลายเป็นทะเลาะกัน
อืม
ผมก็โอเคไม่เป็นไรใจเย็นๆร่มๆแล้วก็ปล่อยผ่านยังไม่อยากคุยตอนนั้นเพราะทำงานอยู่พอเสร็จทำงานปั๊บ
อืม ครับ
ตอนเย็นก็คุยกันปกติแล้วตอนเย็นผมต้องออกไปประชุมต่อประมาณทุ่มหนึ่ง
ครับ
พอผมทิ้งที่ประชุมผมถ่ายรูปให้ดูว่าถึงที่ประชุมแล้วนะอยู่นี่ยังกับใครเขาก็ทักแชทมาบอกผมว่าออกจากบ้านแล้วทำไมไม่บอกผมก็เลยแบบเฮ้ยเยอะเกินไปหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
แล้วทุกครั้งทุกครั้งที่ทะเลาะกันก็คือเรื่องเดิมๆทุกครั้งอ่ะหกเจ็ดครั้งผมเป็นคนง้อเขาว่าเออขอโทษขอโทษนู่นนี่นั่นทุกอย่าง
อืม
มันสุดแล้วจริงๆหนึ่งวันนะตอนนั้นผมว่าถ้าผมไม่ดีขนาดเนี้ยเปลี่ยนใหม่ไหมหรือห่างกันสักพักหนึ่งก่อน
อืม
ค่ะ
เขาว่าไง
ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็ไม่ง้อผมด้วยเขาก็เปลี่ยนสีแชทนู่นนี่นั่นลบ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 
อืม อืม
ทุกอย่างหายหมดเลยจนมันคาราคาซังมาจนถึงตรงนี้ว่าผมอยากจะถามว่าผมทำถูกแล้วหรือเปล่าผมไม่ง้อเขาหรือเปล่าหรือว่าผมควรที่จะตัดเพราะว่าความที่ว่าต้องรอเขาจนจะให้เขาคิดได้มากขึ้นกว่านี้
ให้โต ครับ
ควรจะรอหรือเปล่าหรือควรจะไปง้อเขาหรือว่าถ้าเกิดว่าเขากลับมาง้อผมเนี่ย
อืม
ผมควรจะมีคำพูดยังไง
ครับโอเคถามใครก่อนครับ
ถามพี่ต้นหอมก่อนก็ได้ครับ
พี่หอม
ในฐานะที่ว่าเป็นผู้หญิงด้วยกันกับเขาจะมีความคิดที่มันจะต้องเป็นตัวต้นต้นเรื่องก่อนแน่นอน
ครับ
อืมยี่สิบสี่ไม่เด็กแล้วค่ะคุณก๊อฟ
ครับ
ไอ้ที่วิ่งงี่เง่าเบอร์นี้จะอยู่สิบกว่าประมาณยี่สิบไม่จบมหาลัยเออประมาณเนี้ยคือถ้ามองในมุมเขาก็เขาก็งี่เง่ามากถ้ามองในมุมอีกมุมหนึ่งก็คือคุณก๊อฟก็ผิดเรื่องเดิมๆอยู่นั่นแหละ <laughs> ก็รู้ว่าแฟนเป็นคนงี่เง่าเรื่องนี้
ใช่แต่ผม
ก็ก็ไม่ระวังเรื่องนี้
แต่ผมก็ไม่ใช่ว่าไม่ทำเลยนะอย่างที่เขาบอกผมทำแต่ผมทำในแบบว่าผมมีเวลาผมทำผมไม่ได้ลอกนู่นลอกทางผมทำงานเสร็จผมทักแต่บางทีผมก็อยากจะเออนั่งคุยกับเพื่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ทักหาเขาอย่างเงี้ย
อืมทีนี้เท่าที่หอมฟังมาเนี่ยผู้หญิงคนนี้มีข้อดีแค่เด็กเองแล้วพร้อมจะเป็นแม่พันธุ์สวย
สวย
นี่คือข้อดีเองที่ฟังอ่ะตีกับพ่อแม่กูอีก
แต่แต่ แต่ผมพูดในอีกแบบหนึ่งว่างานบ้านการทำโน่นทำนี่เขาไม่ตกขาดตกบกพร่องนะ
อืม
เขา
แล้ว เราอึดอัดหรือเบื่อหน่ายไหมถ้าเราจะต้องแต่งงานกับคนคนหนึ่งที่จ้องจับผิดเราอยู่ตลอดเวลามีปัญหากับการทำงาน
ส่วนตัวเลยถ้ามีปัญหากับการทำงานผมอึดอัดแน่นอน
อ่ะโอเคงั้นคนนี้มีแน่ ถูกไหมคะ
ครับ
คุณก๊อฟจะรอคนนี้ไปจนถึงที่เขาโต เอ่อโดยนิสัยผู้หญิงอะค่ะมันต้องโดนทิ้งก่อนมันถึงจะโตค่ะ
อืม
โดนทิ้งโดนทิ้งโดนทิ้งแล้วมันก็จะถ้าถ้าคนคิดได้นะ ก็จะแบบเอ๊ะรอบนี้กูผิดเรื่องอะไรวะ อ่ะอีกมาโดนอีกคนนึงรอบนี้กูผิดเรื่องอะไรวะ ถ้าเขาคิดได้แต่ถ้าเขาเป็นคนที่มึงทิ้งกูใช่ไหม อืม มึงนั่นแหละไม่ดีมึงไม่คู่ควรถ้าเขาคิดแบบนี้แปลว่าเขาจะไม่มีวันโต
มันเข้าอีหลอบตรงเดิมเสมอว่าตอนที่ผมบอกเลิกเขาบอกว่า เนี่ยเห็นไหมเวลาเลิกกันไม่เคยคิดจะเสียดายกันเลยเหรอไม่เคยคิดจะง้อกันเลยเหรอพูดทุกครั้งผมก็บอกง้ออีกแล้วเหรอ มันมีเรื่องอะไรต้องง้อแล้วตะตอนนี้น่ะ
หมายถึงเขาต้องการให้ให้คุณก๊อฟง้อเขาตลอดใช่ไหมคะ
ถูกครับ
เอ่ออันนี้ คิดว่ายังคิดไม่ได้ค่ะแล้วก็ถ้าคุณก๊อฟจะรอก็สุ่มเสี่ยงไป สามสิบเจ็ดแล้วถ้าคิดว่าจะวางแผนอนาคตลองมองหาคนที่เป็นผู้ใหญ่และเข้าใจเรามากกว่านี้คือการทำงานของเราอ่ะ คือการมีแฟนนะต้องไม่แตะเรื่องการทำงานของเราเลยน่าเบื่อรำคาญผู้หญิงคนนี้น่ารำคาญ
คือผมพร้อมตัดทุกอย่างเลยนะ ผู้หญิงเขาจะให้ลบใครผมให้เกียรติเขาเต็มที่อ่าลบได้เลยให้ความสบายใจเขาให้ความเชื่อใจแต่เขาก็ไม่รู้
ก็ทำถึงขนาดนี้แล้วไง
ฮะ
ก็คือทำถึงขนาดนี้เหลือแค่ตัดงานแล้วไง
ใช่ครับ
แล้วตัดงานได้ไหม
ผมไม่ตัดผมยื่นคำขาดเลยว่าไม่ตัดยังไงก็ตัดไม่ได้เพราะมันคือรายได้ส่วนหนึ่งเข้ามาของที่บ้านของเราเหมือนกัน
อืม
เพราะบ้านผมทำงานแบบกงสีไง
อืม
รายได้ส่วนหนึ่งก็มีรายได้ตรงนี้ก็เข้ามาเหมือนกันซึ่งมันไม่ได้น้อยด้วยมันก็เยอะในระดับหนึ่ง
อืม
ค่ะงั้นก็เลือกตัดแฟนถูกต้องแล้วค่ะ
โอเคครับ
ค่ะคนนี้ไม่ได้เข้ามาอยู่ใน วงจรของเราค่ะคือเขาไม่สามารถเข้ามาในโลกของเราได้เขาไม่ได้เหมาะ
ครับ
อืมเปลี่ยนคนค่ะเอาผู้ใหญ่ที่โตกว่านี้เข้าใจการทำงานของเราแล้วก็ถ้าคุณก๊อฟเป็นคนที่แสดงความมั่นใจขนาดนั้นแล้วอะแล้วผู้หญิงยังทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วไม่ตอบรับอะไรคุณก๊อฟเลยอะเปลี่ยนใหม่ค่ะไม่ได้ผิดที่เราผิดที่เขาค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ค่ะ
ใครต่อคะ
พี่เติ้ลครับ
เออคุณก๊อฟค่ะรู้สึกว่าเหมือนคุณก๊อฟดูถูกตัวเองไปหน่อยอะสำหรับพี่นะที่จะรู้สึกว่าโอ้ยสามสิบเจ็ดแล้วมันถ้ายังไม่แต่งงานมันจะช้ามันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่เออ
เหมือนชีวิตจะพังทลายถ้ามันไม่ไม่ได้แต่งเวลานั้นอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วมันเลยทำให้คุณก๊อฟตัดสินใจเหมือนคุณคุณก๊อฟมี choice อยู่แค่เนี้ย ทั้งที่จริงๆเราน่าจะมีช้อยมากกว่านี้อ่ะเออถ้าคุณก๊อฟไม่ได้ด่วนตัดสินใจแบบนี้เพราะรู้สึกว่าสามเจ็ดอ่ะมันควรจะได้คู่ที่ที่มามาส่งเสริมกันและกันอ่ะ
มันไม่ใช่การจะมาอุ้ย
ใช่คือ
มันต้องมั่นคงซึ่งกันและกันแล้ว
มันไม่มันมันมันจะไม่ใช่ความรักที่แบบแบบมึงหึงกูกูหึงมึงตีกันมาง้อกันเพราะชีวิตเรามันต้องทำมาหากินแล้วอ่ะซึ่งน้องเขาอาจจะเหมาะกับแฟนที่
มันต้องเลยช่วงนั้นไปแล้วอะ เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งเรียนจบ
ใช่ที่หรืออะไรอย่างนั้นมันก็อาจจะมีคนที่เหมาะเขาที่ต้องการเวลากูให้ได้กูเจอกูรักกูส่งใช่
กูจะอยู่กับมึงทุกวันเลย
แต่ตอนว่าตอนนี้คอนนี้ชีวิตคุณก๊อฟไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะแล้วถ้าคุณก๊อฟจะทู่ซีแบบเนี้ยคุณก๊อฟก็ต้องถามตัวเองว่าถ้าแต่งงานแล้วเราจะอยู่กับเขาได้จริงๆใช่ไหม
อืม
มันก็กลับไปที่ที่เต้นบอกตั้งแต่แรกว่าคุณก๊อฟต้องไม่ดูถูกตัวเองขนาดนั้นว่าโอ้สามเจ็ดแล้วเดี๋ยวมันมากกว่านี้ผมหาแฟนไม่ได้อีกแล้วผมจะไม่มีใครมาแต่งงานโอ้โหคุณก๊อฟคุณก๊อฟเป็นช่างภาพแล้วก็ดูจะมีงานมีการที่น่าจะมีคุณภาพอ่ะไม่งั้นไม่มีคนจ้างจนแฟนเขาต้องหึงอ่ะแล้วรู้สึกว่ากับการที่จะถ้าจะต้องมาปวดหัวกับน้องเขาที่เขายังไม่พร้อมที่จะปรับตัวเอิ้นว่าการที่คุณก๊อฟตัดสินใจแบบนี้ก็ก็มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณก๊อฟนะถ้าเขากลับมานะแล้วถ้าคุณก๊อฟใจอ่อนก็ต้องคุยกับเขาว่าเป็นแบบนี้ไม่ได้
ก็ต้องเลิกงี่เง่าอ่ะ
ใช่เพราะถ้าไม่เลิกคือจะงี่เง่าได้ด้วยความสมเหตุสมผลนะแต่ถ้า
อืม
อันไหนที่มันเกินไปก็ต้องบอกว่าคุณก๊อฟไม่โอเคกับเรื่องนี้แล้วก็เขาต้องปรับตัวถ้าไม่ได้คุณก๊อฟก็จะเลิกแต่คุณก๊อฟต้องถามตัวเองให้แน่เพราะดูทรงแล้วคุณก๊อฟก็ยังดูแบบ
อะไรอาวรณ์
ใช่และและเหมือนจะทนได้อันนี้แล้วแต่คุณก๊อฟเลยตัวคุณก๊อฟเลยเพราะว่าเพราะว่าถ้าถามตัวหนักจะไม่ใช่คนที่จะทนอะไรแบบนี้
ทนได้ไหม ครับ
มันขาดเหตุและผลคือเราเราใช้เหตุและผลในการใช้ชีวิตอ่ะแล้วด้วยวัยของคุณก๊อฟที่ทำงานแบบเป็นหลักเป็นแหล่งขนาดเนี้ยควรใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิตเหมือนกันอืม
อ่าพี่เผือก
ครับ <coughs> ทำถูกไหม ผมว่าที่พลาดไปก็คือมั่นหมายกันเร็วๆทุกอย่างมันเร็วมันยังไม่ได้เจอด้านลบของการแบบจริงๆมั้ง
ทุกอย่างมันเร็วไปอ่ะ แต่เรารู้สึกว่าคุณก๊อฟโชคดีอย่างหนึ่งที่ยังไม่รีบแต่งงานนะเออ
แต่ อ่ะก็จริง กำลังจะพูดเลยว่าในความโชคร้ายที่มั่นกันเร็วก็ <coughs> ยังโชคดีที่ยังไม่ได้แบบแต่งกันไปก่อนก็ถือว่าเออทดลองอยู่ด้วยกันแล้วมันก็ได้เห็นว่าอะไรที่มันไม่ work เงี้ยคือผมอะมองว่าเขายังเด็กนะ
เคย ครับ
ยี่สิบสี่หอมอาจจะคิดว่าเออมันมันควรจะโตได้แล้วคือใช่แหละยี่สิบสี่มันก็เริ่มทำงานบ้างแล้วนะ first jobber คนเราน่าจะจบประมาณยี่สิบสองประมาณนั้นยี่สิบสอง ยี่สิบสามคือเริ่มทำงานแล้วคนที่มันคิดได้มันมีก็ส่วนใหญ่พวกที่ไปทำงานแล้วก็บางคนก็จะโตขึ้นจากการที่ต้องไปใช้ชีวิตทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความห่างอะครับสามสิบเจ็ดกับยี่สิบสี่ มันห่างกันมาก แล้วก็คนละเจน generation เลย วิธีคิดคนละแบบ วิธีการแสดงออกคนละแบบ ความตกตะกอนในชีวิตคนละเรื่อง คุณก๊อฟนิ่งแล้วสามเจ็ดนิ่งแล้ว อยากมีครอบครัวมองยาวแล้ว เขายังโอ้โห ถ้าเป็นกราฟยังขึ้นลงขึ้นลง ยังหึงยังแบบห้ามคุยกับคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย คือจะมองว่าถ้าเรารอผู้หญิงคนนี้ให้โตอ่ะ ผมอย่างที่ผมบอกไม่ได้การันตีว่าอายุเยอะขึ้นแล้วจะหาย ใช่ส่วนใหญ่หาย แต่ก็ไม่ได้ทุกคน เออ บางคนก็จะยังงี่เง่าอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วผมว่าอย่างหนึ่งที่คุณก๊อฟน่าจะรู้สึกเหมือนกันคืองี่เง่าเรื่องอื่นโอเค แต่ถ้ามาตัดรายได้กันเนี่ยมันอยู่ด้วยกันไม่รอดแล้ว ถ้าคนเราจะสร้างครอบครัวถูกไหมฮะ แล้ว
ครับ
เราตัดรายได้ ซึ่งเป็นมันไม่ใช่รายได้น้อยๆ นั่นแปลว่าทัศนคติในการสร้างครอบครัวมันไม่เหมือนกันละ การสร้างครอบครัวมันไม่ใช่การคบแค่เป็นแฟนแล้ว มันคือการเก็บหอมรอมริบ การหาเงิน การช่วยกันบริหารรายจงรายจ่ายรายรับถูกไหมฮะ คุณก๊อฟน่าจะรู้แล้วแหละเพราะอายุเราถึงแล้ว แต่เราดันไปเจอคนที่ยังไม่พร้อมมากๆ เพราะฉะนั้นผมว่าก็ตัดสินใจเอาเป็นว่าผม support การตัดสินใจครั้งนี้แล้วกันฮะ ถูกผิดคงต้องให้เวลาเป็นตัวที่จะบอก แต่นี้ถ้าน้องเขากลับมาเนี่ย จะทำยังไง มันต้องมาคุยคุยกันว่ากลับมาแล้วมันมันเหมือนเดิมจริงไหมอ่ะคำว่าเหมือนเดิมคือ
ก็นัด
เราจะกลับไปวันที่เรารักกันแบบที่ไม่ได้งี่เง่าแบบนี้ได้จริงหรือเปล่า หรือไอ้คำว่าเหมือนเดิมคือก็จะยังงี่เง่ากันแบบเดิมแบบนี้เพราะนั้นก็ไม่มีประโยชน์ เราอาจจะพบเจอกันในเวลาที่มันมันไม่ใช่อ่ะเขายังไม่หยุด คุณก๊อฟหยุดแล้ว เขายังไม่ตกตะกอนคุณก๊อฟตกตะกอนแล้วมันยากที่จะจูนให้เข้ากันได้ ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่มีเหตุผลจริง ๆ ยิ่งเป็นคนงี่เง่านี่หนักเลย
ครับ ณตอนนี้ที่เขาอยู่กับอินฟูคนใหม่ก็
อืม
มีเพื่อนเป็นผู้ชายนู่นนี่นั่นซึ่งกลับกันกับที่เขาห้ามผมหมดทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
อ๋อใช่ นี่แหละที่เราเจอกับ ก็มีแฟนเด็กมันก็ต้องยอมพวกเนี้ย เอาจริงๆนะ เราสามเจ็ดถ้าเราจะคบยี่สิบสี่ยี่สิบห้าก็ต้องแบกรับอารมณ์ที่ไม่มั่นคงของสาวๆ หนุ่มๆ สาวๆ เป็นเรื่องปกติเลยคุณก๊อฟมันต้องแลก
ครับ
คุณก๊อฟได้แฟนเด็กได้แฟนสวย ก็ต้องแบกความงี่เง่านี่แหละ ก็ชั่งน้ำหนักดูซึ่งวันนี้มันไม่ไหวไงผมเห็นด้วยนะครับ กับสิ่งที่คุณก๊อฟตัดสินใจ แล้วก็เห็นด้วยกับที่เติ้ลบอกว่าสามเจ็ดยัง ยังยังยังมีอีกเยอะ
อืม
คุณกอบค่ะ
อืม ยังได้อีกเยอะครับ
ยังไปได้อีกเหรอฮะ
ไปได้อีกฮะ
อย่าไปกดดันตัวเองคุณก๊อฟ
ใช่ฮะ ของแบบนี้
ใช้ชีวิตให้มันมีความสุข
มีแล้วปวดหัว มีแล้วงานการเสีย มีแล้วรายได้หดก็อย่าเพิ่งมีดีกว่า
หาคนที่มันส่งเสริมเรามันน่าจะ
ฮะ
ใช่
ดีกว่านะคะในวัยอายุสามเจ็ด
อยู่กันแล้วพาเจริญนะ พากันหาเงินหาทอง
อืม
เออ พากันวางแผนครอบครัวดีๆ ดีกว่าครับ
ครับ
อืมเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผมขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณพี่ทุกคนมากครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุยกันได้ทุกรุ่น คุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอ กดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ